ไปไหว้หลวงพ่อเหลือนะคะ ไปไปไป วัดสาวชะโงกโอเค แต่เป็นเส้นทางที่ กันดารนิดนึง
เดียว
เลนเดียวจริงๆ
ทำไมตอนนั้นที่เรียนเยอะมาก
ที่นี่มันเป็นท่าน้ำไงมันใกล้น้ำไง ใช่ไหม
ใช่
เออใกล้น้ำใกล้แม่น้ำไงถ้าใกล้แม่น้ำทำอะไรก็ทำง่าย
ใช่ปะ โอ้โหแบบดูมีแบบอุดมสมบูรณ์มากเลย
ตรงไป โอ้ มาไกลถึงนี่นะ โอ้โอ้โอ้รถมาเร็วรถมาเร็วรถมาเร็ว ถนนสูงมากเลยอะแสดงว่าน้ำท่วมถ้าท่วมน่าจะหนัก ถนนไม่น่าสูงขนาดนี้ ที่นี่ทำสวนปาล์ม ต้นปาล์มมาเนี่ย ดูดิ มีแต่บ่อเลี้ยงนั้นเลยอ้อดูดิ ขนาดมีคนเลี้ยงกุ้งเยอะนะโลยังตั้งโลละ200เด้อ วัดสาวชะโงก
ไม่ ต้นทุนเขาก็สูงอยู่
เดี๋ยวนี้เหรอ
ใช่เลี้ยวเลยครับเลี้ยวเลยครับ วันนี้เราจะไปทรหดกันนะ เป็นไรครับ
เหนียว
พระคุณเจ้าหลวงพ่อท่านจะอยู่ไหมหนอ
หลวงพ่อเหลืออาจจะเหลือแต่องค์ท่านนั่นแหละ
หมายความว่าไง
เอ้า เขามรณภาพไปนานแล้วไม่ใช่หลวงพ่อเหลือ ก็เหลือแต่องค์ท่านไง แต่หลวงพ่ออื่นนะน่าจะอยู่
นี่ไงวัดสาวชะโงก
เดี๋ยวนี้เลยใช่ไหม
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย แกเลี้ยวข้างหน้าสิแกจะมาหยุดอะไรตรงนี้ล่ะ
อ้าวก็บอกให้เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
ไอ้บ้า
มันลงทุน
เออพากูลงข้างล่างแล้ว ไปไปไป
ทำไมเขาต้องเรียกว่าซอยสาวชะโงกเลย
ก็สาวเยอะไง
ไม่รู้
สาวชะโงกเหรอ
ไม่ใช่ละ
มันต้องมีตำนานดิชะโงกทำไมถึงต้องเรียกว่าซอยสาวชะโงก มันต้องมีตำนานคือสาวมาชะโงกเหรอชะโงกดู
สาวชะโงกดู
โอ
เอ้ อ
ชะโงกดูอะไร
ถามดิถามดิ
ชะโงกดูอะไร
เอ้าชะโงกดูอะดูได้ดูนาดู
อ่ะ อ่ะ
ทุกอย่าง
ไม่ใช่ สาวชอบเล่นจ๊ะเอ๋
จริงไหมเนี่ยไม่ใช่ละ
ตามชื่อไงสาวชะโงกไง
ตำนานอะไร
โอ้มีวัดใหม่บางค้าด้วยหลวงพ่อนอน
อืม
วัดเยอะ
อีก500 เมตรเลยเหรอไกลว่ะ
500 เมตรไกลที่ไหนโอ้นี่ไงดอกสโหนเนี่ยอยากปลูก
กินมะพร้าวเอาดิ
ไอ้บ้ามึงให้กูกินตรงนี้เนี่ยนะ
สดชื่นนะ
เฮียชั่วจริงๆให้กูกินมะพร้าวแบบนี้ได้ไง
เฮ้ยปวดหัวปวดหัวปวดหัว เอาสาวชะโงก 100 เมตร100พอดีเป๊ะ
100 เมตร อืม ที่รักทำอะไรผิดแล้วเปล่า
ไม่ผิดหรอก ปวดหัวมันร้อนหรือไงมันมึนไม่มีทางผิดหรอกฉันอะ เนี่ยเจอวัดละ
องค์พระโอ้ใหญ่อยู่เหมือนกันเด๋
เอาของไปทำบุญเลยอ้อนเดี๋ยวบอลปวดหัว นั่งพักก่อน
แกนี่มีแต่โรคแต่ภัยเนาะ โอ้
ลักคิก
วัดใหญ่มากพระเจ้ากำลังสร้างด้วย
หาที่จอดรถมา
ว่าจะไหว้วิหารหลวงพ่อเหลือ
นี่ไง้
โอ จะเจอหลวงพ่อไหม
เนี่ยสาวชะโงกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมตำนานเห็นไหม
เห็นสาวชะโงกไหมเนี่ยชะโงกท่าริมทาง
เห็นป่ะ อ๋อเห็นป่ะ
เห็นตำนานหรือยัง ไม่รู้จริงไม่จริง
นี่สาวชะโงกอยู่เนี่ย เนี่ยอ้อเนี่ย
เออ เห็นยังเห็นสาวชะโงกยัง
มันไม่ได้เป็นตำนูตำนานอะไร
อันเนี่ยตำนานสาวชะโงกยังไงเนี่ย
อ่าเราจะ ลงมา อ่อนแอว่ะฮะ
ดูเล็บมือใครก็ไม่รู้
ต้องมีใครไปขูดแน่ๆเลย โอ้
มันมีหลวงพ่อหรือเปล่า
กำลังสร้างเลยอันนี้สร้างอะไรอ่ะ หลวงพ่ออยู่ไหมอ่ะ
อืม
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมาวัดใหญ่นะแต่ก็มาเจอวัดใหญ่อีก
อืม รอง ถามท่านดูว่ามี ถวายสังฆทานได้ไหมคะ เหมือนอยู่ข้างในในนู่นอ่ะ
อ๋อ ต้นใหญ่ต้นเล็ก น่าจะอยู่ข้างในมั้ง
เนี่ยทำบุญกับเรื่อง
ถวายสังฆทานของพ่ออยู่ข้างในใช่ไหมคะไป ไปไปโอ้ยทำบุญกระเบื้อง
เดี๋ยวออกมาทำบุญกับเรื่องเลย
ทำบุญกระเบื้อง สวยจังเลย
ฮัลโหลค่ะนิมนต์ค่ะรับสังฆทาน อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าตำนานเป็นอย่างนี้
พี่ไม่ได้ชะโงกแบบนี้เว้ย
อ๋อเหรอ
หลวงพ่อเหลือ
พี่เข้าใจว่าเห็นไหมเขาต้องชะโงกดูอะไรสักอย่างเห็นปะ ไม่ผิด
พี่บอกว่าชะโงกดูน้ำพุ่น พี่ตำนานโคตรมั่วพี่ นี่ใช้ได้นะ
ได้
หลวงพ่อ ชั้นสองไม่ได้เราคุณค่า
โอ้ เฮ้ยมีพระพุทธด้วยอ่ะ
ใช่ลองไปดูไหม
ไปดูดิ น่าจะยังแบบเปิดโอ้แต่ว่า
ใช่
ศาลายังสร้างอยู่เลยดูดิ
มาร่วมทำบุญกันได้นะ
ปลาทองตัวใหญ่เวอร์ปลาของปลาคาร์ฟเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่ท่านไม่น่าจะเปิดให้เข้าเพราะว่า
ใช่
นะ
แต่หลวงพ่อเหลือ ใหญ่มากดูดิ
พระ
ไม่น่ามีแล้วล่ะ
มีฝั่งนู้น พ่อตอนนั้นไปไม่ได้ ฮะ
เจดีย์ไปทางนู้น
จริงเหรอมีพระเจดีย์ด้วย
เนี่ย
เหรอ เดินไป
ไหนๆก็มาละ
อ๋อ
อืม
พระธาตุลอยนี่ไงพระธาตุลอยพระพุทธบาท
นี่ไง
พระพุทธเจ้าโอ๊ยเข้าไปได้ไหมอ่ะมีฮวงซุยด้วยอ่ะ พี่ไม่กล้าเข้าเลยอ่ะ ได้ป่าวะ ต้องเดินฝั่งนี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ไม่ยาก
หนูขออนุญาตเข้าไปนะคะ หนูมาทำบุญค่ะ
กลับกันเถอะ
ส่วนพี่ออน ส่วนพี่ออนนะ
พี่กลับคนเดียวนะ กลับก็ออกก็ได้
เออไม่ต้องตาม ไม่ต้องตามไม่ให้ตามไม่เกาะ เดี๋ยวเราไปทำบุญกระเบื้องเนาะ
อืม
ไหนๆก็มาแล้วทำบุญกระเบื้องสักนิดนึงดีกว่า
กำลังสร้างเพิ่มเติม
ใช่ สร้างวัดเลยนะพี่
อืม
สร้างวิหารเลยนะ
ฟังดี
ใช่
พี่บอกแล้วว่า
ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ฮะก็พี่บอกแล้วไงว่าชะโงกเห็นไหมสาวชะโงกบอกแล้วเห็นไหม
ก็พี่ก็ไม่ได้บอกว่าชะโงกดูขันหมากหรือเปล่าล่ะ
เอ๊ะ
เออมึนหัวเลยอะตอนนี้
พี่เฉยๆ
มันโอ้โหมึนหัว บัณฑิตย่อมฝึกตน ให้ความไว้ใจคนอื่นแก่กัน
เนี่ยอะไร มีคนจน ว่ามีความตายเป็นเรื่องหน้า
ให้คน ถูกต้อง
นะจ๊ะ
เดินลัดนี้ไหม หรือว่าต้องเดินอ้อม
ได้ดิ มีช่องทางอยู่
แต่ชอบกินมากเลยในโลก
อืม ใช่นะ ไป